ไปดูความคืบหน้าการติดตามน้องจีน่าที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังระดมกำลังการติดตามหาตัวน้องอย่างใกล้ชิดตอนนี้พอจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับรถที่เข้ามาในพื้นที่ในช่วงวันที่น้องหายตัวไปแล้วก็กำลังไล่ล่าติดตามกันอยู่นะครับโดยล่าสุดตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยแล้วด้วยครับ ตำรวจสภ.แม่แตงครับพร้อมด้วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ได้นำกำลังเข้าไปค้นบ้านของนายเสี่ยวซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านของน้องจีน่าไปประมาณ200 เมตรนะครับ หลังจากที่ทำการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวนายเสี่ยวอยู่ที่บ้าน พบเพียงภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงแต่ว่าทั้งสองนั้นอยู่ในอาการมึนเมา ให้ข้อมูลวกวนนะครับบอกว่านายเสี่ยวบอกว่าเจอกับนายเสี่ยวครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านแต่ไม่รู้หรอกว่าไปที่ไหนส่วนเรื่องของการหายตัวไปของน้องจีน่าเนี่ยตนเองก็ไม่ทราบเรื่องนี้ครับ
เมื่อเช้าแล้วเขาบอกเราว่าเขาจะไปไหน
เขาไปไหนเขาไม่บอกผมทุกวันเลยทุกวันเขาก็ไม่เคยบอกผม
แล้ววันนี้เขาบอกไหมว่าเขาจะออกไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยปกติเราก็ไม่รู้ว่าเขา
ผมนอนอยู่ครับ ผมนอนอยู่ผมก็ไม่รู้ว่า
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางตำรวจนะครับพันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยกรณีรถต้องสงสัย5คันโดย3ใน5คันเนี่ยเป็นรถของคนในหมู่บ้านครับ แต่ว่าออกไปงานในตัวเมืองออกไปทำงานในตัวเมืองขณะนี้เนี่ยพอทราบพิกัดแล้วครับว่าอยู่จุดไหนบ้างซึ่งชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามแล้วก็แจ้งให้นำรถไปที่สภ.แม่แตงเพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบส่วนอีก2คันเป็นรถจากข้างนอก เป็นรถที่เข้ามาขายของนะครับเข้ามาขายที่นอนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเนื่องจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยในพื้นที่ทั้งหมด ในหมู่บ้านไม่มีกล้องวงจรปิด เรื่องของการตรวจสอบในพื้นที่ในหมู่บ้านอาจจะยากเสียหน่อยนะฮะเพราะว่าปัญหาตรงนี้นี่แหละเรื่องของกล้องวงจรปิดในการตรวจสอบแต่ตำรวจก็ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนการค้นหาก็ยังคงมีขึ้นตลอดทั้งวันครับเจ้าหน้าที่ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการค้นหาในหมู่บ้าน มีทีมประดาน้ำภาค 5 ครับลงงมหาในสระน้ำในหมู่บ้านแต่ก็ยังไม่พบตัว นอกจากนี้ตำรวจตระเวนชายแดนชาวบ้านแล้วก็ทีมมอเตอร์ไซค์วิบากรวมกว่า200 คนก็ปูพรมค้นหาครับโดยเพิ่มรัศมีการค้นหาให้กว้างขึ้นจาก2 กิโลเมตรเป็น5 กิโลเมตรรอบหมู่บ้าน ร่วมกันกับทาง อากาศด้วยนะครับก็มีการตรวจสอบทางอากาศด้วยอากาศยานไร้คนขับ ด้วยโดรนติดกล้องจับความร้อนแต่ก็ยังไม่มีวี่แววหรือว่ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม ขณะที่อีกด้านหนึ่งมีข้อมูลนะครับ ที่เพจมูลนิธิกระจกเงา ระบุข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องจีน่าบอกว่าครอบครัวของน้องเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ ในละแวกนี้เนี่ยได้ไม่นานครับประกอบกับเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลด้วยนะครับในช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงค่ำของวันที่ 5 กันยายนเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.โดยประมาณ ในระหว่างนั้นเนี่ยคุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านส่วนคุณพ่อไปทิ้งขยะที่หน้าบ้าน แล้วตัวน้องจีน่าเองก็วิ่งเล่นอยู่แถวๆบ้านนั่นแหละครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เจอตัวน้อง แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นคือเล่นกันอยู่แถวๆบ้านนะฮะแล้วน้องก็หายตัวไปอย่างปริศนา ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คือมีเด็กเล็กอายุประมาณสัก 2 ปีนะครับ2 ขวบหายตัวไปจากหมู่บ้านที่ห่างไกลอยู่ในพื้นที่อำเภออมก๋อยซึ่งปัจจุบันนี้เคสนี้เนี่ย ก็ยังไม่พบตัวครับ โดยในวันนี้ทีมงานมูลนิธิกระจกเงาก็จะเข้าร่วมสนับสนุนการค้นหาและก็สืบเสาะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องจีน่าด้วยอีกแรงนะครับ
ตอนคุณพ่อคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยร่ำไห้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วบอกว่าน้องเนี่ยไม่เคยห่างออกจากบ้านเกิน100 เมตรเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้น้องจะเป็นตายร้ายดียังไง
ครับ
หัวอกพ่อแม่นะครับลูกหายไปแวบเดียวเนี่ยโอ้โหใจหายจริงๆแล้วตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ใช่ ครับ
นอนไม่หลับทั้งคืนแน่ๆเลยนะครับ